อย่าลืมติดตามช่องน้อง BM กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบก็ติดตามแล้ว
ดีค่ะ <laughs> น้องๆ
น้องนะ
เห็นไหมว่าแม่เบ้นมีอุปกรณ์อะไรมา
เห็นไหม
โอ้โห น้องๆเดากันซิวันนี้แม่เบ้นกับน้อง BM จะมาทำอะไร
มีเจ้าตัวนี้ด้วย
ใช่แล้วมาทำต้นคริสต์มาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีเจ้าตัวนี้ด้วย
อันนี้คือโครงต้นคริสต์มาสของเรานะคะเอามาจากขาตั้งกล้องของเราเอง
นะคะมีเจ้า ตัวนี้ด้วย
อันนี้เขาเอามาทำใบต้นคริสต์มาสไงลูก
น่ารักจังเลยอ่ะตัวเนี้ย
เดี๋ยวแม่เบ้นจะลองทำให้ดูนะ ตรงไหนดี
มีน้องอันนี้น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักเลยเหรอ
ใช่น้องตัวเนี้ย
เราก็ค่อยๆพันไปนะเด็กๆ
น่ารัก น้องน่ารักมากเลยน้องตัวเนี้ย
อ๋อ น้องตัวนี้เหรอ
ใช่นี่เนี่ย
หันตูดให้เพื่อนๆทำไมลูก
นะคะตัวนี้น่ารักอ่ะ โคตรน่ารักเลย น่ารักมากเลยตัวเนี้ย
เหรอ
แบบ90 บาท
น้องเบียร์มานั่งกับแม่เร็ว
เห็นเจ้าตัวนี้ไปด้วย
เป็นแหลมๆแล้วเนี่ยน้องๆ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
โอ้
มาเลยมันน่ารักจังเลยไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้
แล้วหนึ่ง
น่ารักจังเลย
ต้องนับก่อนนะเนี่ย
มีดาวด้วยดาวแบบไม่ค่อยสวยนะคะ
ดาวมันไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ทำไมบอกว่าไม่ค่อยสวยล่ะลูก สวยหรือเปล่า
เขาไม่ค่อยสวยแม่
ทำไมไม่ค่อยสวยอะครับลูก
ที่มันมีไฟน้อยจังอ่ะ
จะมีต้นคริสต์มาสแล้วน้องๆเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนแม่เบ้นพันเสร็จนะคะเดี๋ยวจะให้น้อง BM ตกแต่งของที่ต้นคริสต์มาสนะคะ
โอ้ น่ารักจังเลยน้องมานี่เลย น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้โห ตื่นเต้นกับเขียวๆนะคะ แม่เบ้นกับพ่ออาร์ตก็พันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาใส่ของตกแต่งกันนะ
แบบแดง
แต่ว่าน้อง BM อ่ะเขายังแขวนไม่ค่อยจะเป็นนะ เดี๋ยวให้ส่งให้แม่แล้วกัน เดี๋ยวแม่แขวนให้อ่ะน้อง BM ส่งให้แม่หน่อยครับ
บาย
ได้ นี่นั่งข้างๆลูกนั่งข้างๆ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ทำไมส่งทีเดียวขนาดนั้นเลยล่ะครับลูก
สองอัน นี่ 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 อะไร
นี่แม่เบ้นแขวนให้นะ
แล้วให้เอ็มสุด
นี่
กระดิ่งแม่
อันต่อไปแขวนอันไหนครับ อันนี้นะ
นี่สวย
เฮ้สวยใช่ไหม
เหมือนไม้เท้าเลยอ่ะ
เหมือนไม้เท้าเลยใช่ไหม
อันนี้แบบเครื่องอันนี้เป็นลูกสูง
ลูกสน
อ๋อใช่ใช่
ติดกันด้วย
ลูกสนกับอะไรนะ
ลูกสนกับกล่องอะไรลูก
แต่ของแบบของบอมบอมอ่ะ
กล่องของขวัญ
กล่
กล่องของขวัญไงลูก
องของขวัญปลอมๆอ่ะ
กล่องของขวานบอม
อ๋อใช่เป็นของประดับไงลูกของตกแต่ง
ลูกสูง เรื่องอันนี้ลูกสูง
ใช่ลูก
อันนี้
แล้วก็เอาไม้เท้า
มันคือไม้เท้าเหรอ อันนี้มันคือไม้เท้าแต่นะไม่มันต่อเป็นไหมอ่ะ
นี่
โอ้ยนะพี่เอ็มจับ ล้างมือล้างมือแบบเนี้ย
จับล้างมือล้างมือเหรอครับ
ใช่ นะพี่เอ็ม เรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ไหม
นะพี่เอ็มทำ
ทำอะไรครับ
อันนี้ น้องเอ็มแขวนทำอันนี้ แขวนได้พอดีเลย
แขวนได้พอดีเลย ทำเป็นไหมครับ
เพลงเนี่ย อันนี้เราเริ่มทำเพลงแม่
ทำเป็นเหรอครับ โอ้โหน้องบีมเก่งจังเลย
นี่ครับนี่ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น้องเอ็มทำเพลงเนี่ย
เดี๋ยวแม่ดูอีกรอบนึง
น้องเอ็มทำพวกเพลงน้องเอ็มพวกขำเนี่ย
<laughs> ขำด้วยเหรอ
น้องเอ็มทำเพลงในนั้นอ่ะ
โอ้โหเก่งสุดยอดไปเลย
ของประดับน้อยไปหน่อยนะ
เก่งสุดยอด
ต้องได้สักถุงหนึ่ง
น้องเอ็มทำได้น้องเอ็ม
แต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะนี่แล้วเราก็มีติดไฟด้วยนะน้องๆเดี๋ยวแม่เบนเปิดให้ดูน้องเบียมเปิดโชว์
อ่ะ น้องเอ็ม
เป็นไง
อ้าวพันเลยเดี๋ยวไปซ่อนไว้ข้างใน
โอเค
พันตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยลูก
เดี๋ยวแม่เบนพันก่อนเปิดไฟไว้จะได้เห็น
เดี๋ยวไอ้สวิตช์ไปซ่อนไว้ใต้ต้น
โอเคสวยไหมครับ ต้นคริสต์มาสของใครครับ
คนน้ำเอง
ของน้อง BM ใช่ไหม
ของตกแต่งน้อยไปนิดนะ
เมื่อกี้น้องเอ็มดีพี่อมไปแล้ว
แต่เราตอนแรกเรากะว่าทำต้นเล็กๆน้อง BM ให้เพื่อนๆดูสิ
ลองฟังเสียงดังไหม
ระฆังเสียงดังไหม น้อง BM ใส่ดาว
เรา ใส่อย่างไหนอ่ะ
ใส่แล้วข้างบนเดี๋ยวติดกาวเอา
ใส่ข้างบนเลย
น้องเอ็มใส่ไม่ค่อยเป็น
ไม่เป็นไรครับน้อง BM ยังเด็กครับนี่น้อง BM กับแม่เบนก็ทำต้นคริสต์มาสกันเสร็จแล้วนะคะแขวนของตกแต่งไฟใส่ดาวแล้วนะนี่
นี่ แต่ง
ก็ต้นคริสต์มาสเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีแค่นี้นะเน้นแบบประหยัดงบประมาณนะคะไฟเราก็มีอยู่แล้วนะ
นี่ ไว้แล้วก็มีแล้ว
แต่ว่าออกมาสวยน่ารักเลยใช่ไหมต้นคริสต์มาสต้นแรกของน้อง BM ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
นั้น
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะอย่าลืม
ก็ดีเลย
กดติดไลค์ กดไลค์กดติดตามให้น้อง BM ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปนะคะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
มองเพื่อนๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย